สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแอดลำเพลิน Official วันนี้แอดจะพาทุกคนไปเบิ่ง ไปเบิ่งหยัง <laughs> ไปหาน้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้ว พาน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีอีกแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าน้องสิใส่ชุดหยังออกมา มาแล้ว มาแล้ว น้องอุ๋งอิ๋งออกมาแล้ว แต่น้องนั่งเล่นอยู่นั่น ก็เลยเข้าไปไม่ได้ คนเยอะเกิน ก็เลยรออยู่นี่แหละเนาะ นี่ไง มาแล้ว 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 มื้อนี้น้องใส่ชุดสีม่วงฟ้าน้ำเงินนะ ป๊าด อีหล่าอุ๋งอิ๋งงามขนาดเลยทุกคน งามขนาด งามบ่แม่ ตอนนี้น้องก็ไหว้พระเด้อทุกคน วันนี้ปล่อยผมนะครับ ไม่ได้มัดผมนะเด้อวันนี้ เอ้า พ่อกรรชัยลาวคือบ่ถ่ายคลิปมื้อนี้ สงสัยลาวพักผ่อนแล้ววะ <laughs> พ่อกรรชัย ปกติลาวมารออีหล่าน้อยยังบ่ออกมา มารออยู่เต็นท์นั้น มื้อนี้ลาวคือบ่ถ่าย ป๊าด คนหลายกะด้อทุกคน บ่คิดว่าคนสิหลายปานนี้ สะออน ที่คนหลายเนี่ยบ่แม่นคนดูเด้ คนมาถ่ายคลิป <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว ດຽວເຮົາໄປສົ່ງນ້ອງຂຶ້ນລິບກ່ອນເດີ້ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍແມ່ຕິ່ງເນາະ.
น้ำเงินครับ คณะประดับเพชรสีขาว
อัศรา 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 หมดแล้ว ลงมาเลยว่ะ อัศรา
บ่ต้องมาขอคืนดี หัวใจดวงนี้มันเสียแล้ว เชิญไปหาคนใหม่ น้องบ่ได้อยากเป็นควาย สิไปตายทางใดก็ไป บ่ต้องมาขอร้องขอความเห็นใจจากน้อง ให้ได้กลับคืนไปเสียไป บ่อยากเว้ากับคนใจร้าย คนบ่จริงใจ มาเสียเวลา ก็แค่ผู้ชายหลายใจ คบผู้หญิงหลายคน น้องบ่สน ขอพอส่ำนี้ สิไปทางใดก็ไป น้องบ่ได้สนใจ ของจั่งซี้หาอยู่ไสก็มี ตั้งแต่มื้อที่อ้ายถิ่มมา น้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจดี ก็แค่ผู้ชายชั่วๆ หลายใจแบบนี้ โอ้ย บ่งึดจักเม็ด ขอบพระคุณพ่อแม่ทางศรีสะเกษ สุผู้สุคนก็แล้วกันนะคะเด้อ ก็แค่ผู้ชายชั่วๆ หลายใจแบบนี้ โอ้ย บ่งึดจักเม็ด แม่พี่คือแม่อะไรคะ แม่ฮ้างน้อย แม่ฮ้างน้อย เฮ้ เฮ้ จังเลยเรานั้นเอ่ยมีคนสนใจ แต่ไม่ไหวก็ว่าก็วนหมดใจจริงเนาะ อย่าเราเป็นแม่ฮ้างน้อยมาก่อนที่ซอยก็ไปกันเนาะ เลยอกหักที่น้องบอกกล้าเปิดใจไว้ในตัวเอง แม่ฮ้างอย่างเฮาจึงได้แต่มองดูตาตัวเอง ที่มาก็แค่จอแจ อยากแต่บ่จริงบ่จริง อยากแต่ว่าน้องบ่เฮง อยากพูดบ่เฮง เพราะเป็นแม่ฮ้าง อยากพี่บ่จริงบ่จัง บ่ได้บ่ฟังคือคำรำพัน แม่ฮ้างจังคอยจึงได้แต่คอยหลายวัน โอ้นาที่ไอ้มา ถ้ามาเจอน้องมันแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ น้องแม่ฮ้างมันบ่ได้เป็น คนอยู่เป็นอายก็อยู่กับตาน้อยที่ไอ้มา เรียบร้อย ไปขับว่าจริงตาญาติไอ้ตรง แม่ฮ้างให้ตัวว่างก็ว่างความรักคำเอ่ยประมาณนั้นเลย ให้บอกเลยผ่าน ตั้งจริงใจต้องตั้งใจอีหลีหลอ บอกพี่น้อยอย่าอมพนำอย่าทำตรงนั้น เฮ้ยเล่นเนื้อที่แก่ที่มาบอกกัน ประสบการณ์ของกันสอนทุกตอนตำรา ที่บอกกันตอนนี้ที่ก็นอนดอกว่า อย่าลองอย่าลดอย่ารอ ขอไปเป็นผู้สร้าง ขอกับน้องนี่ลา หัวตัวน้องนี่ตัวคนเดียว แต่ปีบ่ห้างวันเดียวมาเล่นบักเดียว แล้วตากันมาแม่พ่อคุณมาแล้วมาพูดทิ้งกัน โอ้นาอันแม่ฮ้างว่ามันละว่าโลกมาเดินเดินคนที่เป็นโสดมาได้ที่คนเดียวเลยก็มีบ้างทางทางมาพอแฟนมาลำผู้ลูกหมอคันได้ออก ได้ออก ได้ออก ออก ออก คันได้ออก ได้ออก ได้ออก ออก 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 ไปปฏิบัติธรรมละแถวเมืองบางนา มีผู้หญิงสวยมา เอาทองคำมาหลอกล่อ มาหลอกให้สึกหนีแล้วคนมายืนรอ มาหลอกให้สึกหนีแล้วคนมายืนรอ แล้วคำว่านั้นพอ ไม่ได้หรอกสีกา แล้วคำว่านั้นพอ ไม่ได้หรอกสีกา พอตามเชย น้องยังบ่เคยหาใคร อยากแต่ทางอาย มาหลอกให้หำอ่อนหา หากอายฮักจริง